สบายดีพี่น้อง เข้าดงนำเขา เข้าป่านำนายพราน พานำหมู หมูได้รับบาดเจ็บเนาะ กำลังนำอยู่ แล้วนายพรานเพิ่นเข้าป่าไปเบิดละ เฮามานำหลัง ลัดคนละทาง เป็นฮอยหมูพี่น้อง ต้องเข้าไปในนี้ ทีมงานเข้าไปแล้ว แล้วก็ลัดหลายหลายจุดที่คาดว่ามันจะไปเนาะ เดี๋ยวเฮาจะตามเข้าไปบัดนี้ ฮอยหมูพี่น้อง เอาเมื่อคืนนี้นี่ ใกล้สิแจ้งแล้วนี่ มันสิแจ้ง ยังใหม่ๆ นี่ ฮอยหมูมันมาดุดหากินแท้ เบิ่งแต่ฮอยตีนใหญ่เติบ 3 ศอกบ่หลุด นำไปตาม นำไปตามพี่น้อง เป็นจั่งใด มันก็ไปตามทางนี้พี่น้อง ได้ยินเสียงเอิ้นมาทางหน้า เดี๋ยวจะตามไปพี่น้อง เฮาก็ออกไปลัดทางเบื้องนั้นเนาะ เพราะว่าเข้าไปแล้วหั่น หลายคนเข้าไปแล้ว ให้เฮาไปลัดทางเบื้องนั้น สิย่างไปลัด เข้าไปในดงที่ว่ามืดตึ๊บเลยพี่น้อง ถ่ายคลิปเกือบบ่เห็น มืดพิลึกเข้าในดง แล้วก็หนามหลาย ถอยออกมา ไปลัด เพื่อว่าเจออะไรมันอาจจะไปทางนั้น มันก็มีสองสามจุดเนาะ ที่ทางนายพรานเพิ่นคาดเดาว่า ถ้าหากเจอ มันต้องไปเบื้องนั้นเนาะ ก็เลยให้เฮาไปลัดทางเบื้องนั้น เดี๋ยวไปทางพุ้นพี่น้อง ໂຕຫຍັງກິນນີ້ ກໍຍັງບໍ່ມີປານໃດ ຍັງໃໝ່ຢູ່ ອາດຈະແມ່ນບາງ. ກິນມາກເລີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໃກ້ຊິໃກ້ລະຫວ່າງ ຮູ້ສຶກວ່າຕອນນີ້ງຽບພີ່ນ້ອງ ງຽບແຮງເລີຍ ຢູ່ໃນປ່າ ເລ່ນຢູ່ງ່າໄມ້ກັນ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ລົມໄປແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດຈຸດບ່ອນລັດແລ້ວເນາະ ຖືວ່າຫ້າຈຸດ ເຮົາລັດດົງ ອ້ອມດົງເນາະ ມີຢູ່ຫ້າຈຸດ ກໍຢູ່ຈຸດນີ້ ຍັງມີອີກຜູ້ໜຶ່ງໄປຈຸດຕໍ່ເນາະ ອ້ອມດົງຢູ່ເນາະ. ດົງນີ້ຖືວ່າໃຫຍ່ແຮງເລີຍ ຍ່າງອ້ອມດົງຍັງບໍ່ທັນເຫັນຮອຍອອກເນາະ ສະແດງວ່າມັນຕ້ອງຢູ່ໃນດົງນີ້ ມັນຕ້ອງຢູ່ໃນດົງໂຕນີ້ ຍັງບໍ່ທັນເຫັນຮອຍອອກເລີຍ. ເຮົາຊິນັ່ງລັດຖ້າຢູ່ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເຄີຍໂຜລ່ອອກມາທางນີ້ເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິອອກທາງໃດເນາະ ມັນດົງມັນໃຫຍ່ກວ້າງ ມັນຊິອອກຖືກຈຸດທີ່ຄົນດັກບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ແຕ່ສຳລັບຂ້ອຍຊິດັກຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະ. ໄປລຸ້ນກັນ ໄປລຸ້ນກັນ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ທາງນັ້ນພຸ້ນ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ໃສລະທາງ ຍັງຫາທາງບໍ່ເຫັນຢູ່.
ມື້ນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເຮົາບໍ່ເຫັນເນາະ ນຳຫາຈັ່ງໃດກໍບໍ່ເຫັນ. ຕອນນີ້ກໍນາຍພານເຮົາກໍຍອມແລ້ວເນາະ ພາກັນເລີກ.
ເອົາເທົ່າໃດຕາເສຍຕະຫຼອດ.
ຫາກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໜໍ່ໄມ້
หัวกระหอกกระแตคือเก่าหั่นแหละ
มันเป็นที่จ้องรถนี่เป็นอย่างนี้บ่ โอ้คนยังหัวอยู่แต่เลยเนาะ พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนหมอคือกูสอนอยู่เนี่ย คือมานั่งเห็นไงเยอะคือว่า เนี่ย อ้ายมันชื่อไม่ขี้ไม่เฮ็ดแต่เฮ็ดมันถึงคนอ้ายพวกไปแปลงเนาะ
มิดจะสิ
จูน้ำพ่อมกันบ่เฮือนนู่นเนาะ มันพ่อมโพดอยู่ ไปนอนอยู่หกแหลมเลย ปุ้งได้ที่โอ้ พวกก็ได้เข้ามาแล้วบ่แต่ปุ้งห้อง ทางขึ้นไปแต่ห้องมาไปแล้วมีร้านน้อยๆน้องช้าขนาดนั้น หลายพันไม่เท่า ทางขึ้นไปเท่า
ทางนี้บ่
ทางห้องไม่ทางไฟไปซ้ำไป มันลงให้เลย โจกไปได้ยิ่งอำลมในแค่ภาค
จอบบ่มื้อแลง
ไปแล้วมื้อ ไปมาอยู่กินเมืองนอก ไปข้างนอก อ๋อไปก็ยา ต่อไปคอยไปผู้เดียวไปแล้ว แล้วต้นเนื้อดัง
ลงนอนดันซักดันก็
นอนใช่เลย อย่าไปไฟมดก่อน
เอามันนอนโอ้ยไปเลยมันนอนอยู่กับปีนี่ ชนะก็มีพอผมก็มี
สองคนนอนเดียวก็นอน
ป่ะ
นอนอยู่
มันยากหมอเราอยู่
ผ่านป่ะ ไปนอน
โอ้เราคือ
เล่าเลย
มันนอนอยู่นั่นบ่หมอเรา
ลูก มันจะบ้าน ให้
มันกง
นอนได้
นอนกับที่ก็
ตาย
ฝนตกเนาะ
รับไปก็มาโต้ลูกเนาะ
โอ้
ไปจนทั่วพวกลำเนาะเขาหันเนาะขนาดนี้
ผู้สูตรมาหันแล้วเนาะ มีคนนอนแล้วเนี่ยเนาะ
นั่นเราคู่แล้วไม่ถูกนอน นำพ้นได้
นอนแล้ว นอนทำทึ่งนะ ทำนะคือ บนพระเจ้าอยู่แล้วทำทึ่งเปล่านะ มันมีขั้นทึ่งเลย <laughs> งนนิดเงาออก คือไอ้ดอก
ขึ้นไปเทิงแล้วอุ้ยถูกนอน เขาลงไป